นี่โจ๊กปรินซ์ค่ะ ริดกินหมูเขาไม่เคยหมดสักทีนะคะร้านเนี้ย เพื่อนๆน่าจะเดาถูกนะว่าริดมาบางรักเนี่ยมาซื้ออะไรนะหน้าเป็ดหมูกรอบกลับบ้าน ร้านเต้าถึงขนม ทอดมันกวางตุ้งสีนวล ตู้อบร้อนไฟฟ้าร้อนทุกชิ้นเนี่ยร้านน้ำขมสองร้านติดกันนะ หมงหวอกับหวาโถ เพื่อนๆท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดนะคะบางทีก็ดูคลิปวิดีโอลิสแล้วบอกเอ้ยถูกกว่าต่างจังหวัดอีกนะถ้าของกินอะไรพวกเนี้ยอาหารพวก ยิ่งในตลาดสดบางที่เนี่ยถูกมากเลย ร้านไก่ทอดข้าวหน้าไก่อันเนี้ยร้านนี้อร่อยนะเนี่ยเมนูก๋วยเตี๋ยวเมนูต้มยำนะคะ ต้มข่าไก่ ต้มแซ่บมัสมั่นน่องไก่มัสมั่นรวม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไก่ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่เยอะมากอ่ะนี่มิสเตอร์ไฮ เฮ้ยมีอส่วนด้วยผัดไทยกุ้งสด สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริศอยู่ที่บางรักค่ะ ทางนี้จะเป็นเจริญกรุงนะคะเดี๋ยวริศจะหันหลังกลับนะคะเป็นคนชอบหันหลังกลับจริงๆถนนทางนี้นะคะสีเวียงทางนี้เดินตรงเข้าไปอาจจะเป็นด้านหลังโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะคะ ด้านหน้าก็เดินตรงไปค่ะจากตรงเปิดคลิปนะคะ หันหลังค่ะเราจะไปทางเซ็นทรัลนะคะเซ็นทรัลบางรักหรือว่าโรบินสันบางรักเก่านั่นเอง มาหาของกินอร่อยๆนะคะในบางรักกัน อันนี้โจ๊กปรินซ์ค่ะ ริดกินหมูเขาไม่เคยหมดสักทีนะคะร้านเนี้ย หมูก้อนใหญ่มาก ถ้าไหนอยากทานขาหมูเทวดาเข้าซอยนี้ไปนะคะเนี่ยจะมีร้านข้าวขาหมู เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยค่ะ วันนี้ริศไม่ได้กินนะเข้าไปนิดเดียว ขาหมูเขานุ่มดีค่ะแล้วก็น้ำเขากลมกล่อมนะคะจริงๆจะมีร้านคุณลุงอยู่ตรงแถวๆปากทางเนี่ยอยู่ริมถนนเนี่ยแต่ว่าริศมาไม่เจอหลังๆเนี่ย ดูตึกค่ะให้ดูตึก เดี๋ยวเราจะเดินนะคะเข้าไปทางตลาดที่อยู่ด้านข้างอ่ะด้านข้างกับ เซ็นทรัลน่ะนะคะ เมื่อก่อนเขาจะชื่อบางรักบาซ่า เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นอะไรนะมาบางรักหรืออะไรเนี่ย วันนี้ที่ริศมาเป็นวันที่ 5 ค่ะ 5 กรกฎาคมนะคะ พ.ศ. 2568 เวลาตอนนี้นะคะ 4:13 น.ค่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นมีข่าวแผ่นดินไหวเข้า เดี๋ยวริศเช็คแป๊บนึง เพื่อนๆน่าจะเดาถูกนะว่าริศ <laughs> มาบางรักเนี่ยมาซื้ออะไรนะ ใจแข็งกับร้านนี้ไม่ได้อะ หน้าเป็ดหมูกรอบกลับบ้าน
ห่อเดียวนะคะ
จ้า
แม่หมูกรอบค่ะ
เดี๋ยวให้ดูเมนูเขานะคะ มันมีหลายอย่างอะแต่ริศชอบกินแต่ข้าวหน้าเป็ดเขาอะ มีใส่หมูกรอบไปด้วยนะคะ มีคิวอ่ะให้เพื่อนๆดูคิว <laughs> ให้ดูทำไม เป็นเบอร์รับของค่ะ ไม่ใช่คิวนะเขาเขียนเอาไว้นะคะ เผื่อเขาเรียก ของลิศอะไรเนี่ย 978 หอมน้ำซุป จะไปเดิน ถนนบรรทัดทองนะ วันนั้นที่มางานหนังสืออะ ออกมามืดแล้วค่ะ หิวมากเลย เดินไม่ไหวนะคะ กลับบ้าน ออกมาจากงานหนังสือมันทุ่มครึ่งแล้วค่ะ ไปเดินก็ไม่ไหวนะคะ หิวมาก แล้วลิศเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกินในร้านไง ไปบรรทัดทองมันจะเป็นแบบว่านั่งๆในร้านซะส่วนมากนะคะ ก็เลยนั่ง BTS กลับบ้านเลย แล้วก็มีไปจ๊อดแฟร์มานะคะ บรรทัดทองยังไม่ได้ไปเลย วันนี้ว่าจะไปเหมือนกันค่ะ ก็มานะคะ มา เรื่อยเปื่อยอยู่ตรงบางรักแล้ว เดี๋ยวค่อยดูนะ ของกินเต็มกระเป๋าไม่ได้ไปบรรทัดทองอีก ไม่รู้มีอะไรนะคะ ทำให้ไม่ได้ไปเนี่ย ชมตึกไปเรื่อยๆ ไม่รีบนะ จะพาเพื่อนๆไปที่เทอร์มินอลนะคะ เทอร์มินอล 21 ที่ พระราม 3 น้องร้านไอ้เนี่ยค่ะข้าวต้มมัดเยฟูอ่ะเขามาคอมเมนต์เอาไว้นะคะ ว่ามีงานนะคะ งาน Kinky Wonderland อ่ะ เพื่อนๆท่านไหนอยู่ใกล้ก็ไปได้นะคะ ได้แล้ว ท่านไหนอยู่ใกล้ตรงนั้นไปสามารถไปหาขนมอร่อยๆทานได้นะคะ มีอาหารมีขนมนะคะ เป็นงานอีเวนต์นะคะเพื่อนๆ ตัวลิศเนี่ยไปวันนี้ไม่ทันแล้ว ตอนนี้มัน 4 โมงแล้วใช่ไหมคะ ไปถึงก็ 5 โมง 5 โมงกว่า ของเขิงขนมเขาก็เริ่มร่อยหรอแล้วนะคะ ไม่เห็นอะไรแล้ว ไปไม่ทัน <laughs> มาอยู่บางรักเอาตอน 4 โมงกว่าไปไม่ทันแล้วค่ะ บางทีเรา กะอะไรไม่ค่อยได้นะ เวลาในการเดินทางอะ ถ้าเราไม่ใช้รถ BTS นะคะวันนี้ริศมารถเมล์ไง ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์ค่ะก้มเตี้ยๆนิดนึง พี่ๆดูขาไปก่อน มีร้านเต้าถึงขนม แล้วมีขนมปังด้วยขนมปัง จ้งเม้งนะคะปังสังขยา เดี๋ยวพาข้ามฝั่งค่ะไปฝั่งนู้นนะคะจริงๆซอยพวกนี้ลิศเคยพาเดินหมดเลย ทุกซอยเลยนะจะมีเป็นพวกโฮสเทลเป็นโรงแรมอะไรพวกนี้ด้านหลังก็เป็นโรงแรมน่ะ ศาลจงศาลเจ้าแถวนี้ก็พาเดินหมดแล้วนะ <laughs> เป็น ย่านเนี่ยย่านแบบเนี้ยเมืองเก่าๆนะคะสถานที่แบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่คลาสสิกอ่ะแล้วของกินก็อร่อยด้วย เนี่ยร้านน้ำขม2ร้านติดๆกันนะหมงหวอกับหวาโถ อันนี้ลิศซื้อไปแล้วนะรากบัวกึบไปเรียบร้อยแล้วค่ะร้านนี้ร้านยันวอยุน อร่อยสดชื่นอย่างแรง วันนี้กินรากบัวนะคะนอกใจจับเลี้ยงกับหล่อหังกวยสักวัน มีปลาดุกฟูด้วย นี่เนี่ยทอดมันร้านนี้น่ากินมากเลยอ่ะ ทอดมันกวางตุ้งสีนวล ตู้อบร้อนไฟฟ้าร้อนทุกชิ้น 10 ชิ้น200สูตรไม่มีน้ำจิ้ม ชิ้นละ20น่ากินมาก ข้ามเลยดีกว่านะคะทางซอยนี้ก็มีของกินอีกแต่เป็นพวกก๋วยจั๊บอะไรพวกนี้แต่วันนี้เราจะข้ามไปเดินชิวๆข้างๆค่ะ ไม่นานไม่นานจะได้ไปบรรทัดทองนะ นี่เขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเซ็นทรัลเฮ้ยข้างในอะของลดราคาเยอะนะ ลิเข้าไปทีไรนะจะเสียตังค์เอาทุกทีนะคะวันนั้นเข้าไปก็ได้เป้มาเนี่ยอีเป้ใบที่สะพายอยู่เนี่ยที่สะพายห้อยอยู่หน้าท้องเนี่ยก็ซื้อที่เนี่ยค่ะลดราคา ลด 50% มั่ง 70% มั่งโอ้โหลดเยอะ ขึ้นไปชั้นบนๆนะคะ เดี๋ยวผูกก๋วยเตี๋ยวเอ้ยผูกข้าวหน้าเป็ดก่อนนะคะอันนี้มันของมาร์คลิสเลยอะ ข้าวหน้าเป็ดอะลิศ ถ้าลิศกินอร่อยอะลิศชอบร้านนี้แหละประจักษ์เนี่ยแหละประจักษ์ เป็ดย่างเนี่ย ส่วนก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะยังไม่ได้พาพี่ๆไปเลยร้านอร่อยอะที่เยาวราชร้านนั้นอะอร่อยมากจริงๆ คือแค่ ซดน้ำนะคะน้ำซุปเนี่ยตอนมาตักน้ำซุปซดเข้าไปนะร้องเลยว่าอร่อยมาก <chuckles> ความรู้สึกมันฟินอะ เดี๋ยวเอาไว้พาไปค่ะคือร้านเขาตรงนั้นน่ะจะมี กับข้าวตามสั่งด้วย นี่ไงมาบางรักนะคะ อยู่ตรงเจริญกรุง50ค่ะเนี่ย เข้าทางนี้ ข้างๆนี่แหละดูเสื้อผ้า ฉ่ำๆข้าวเหนียวมะม่วง ก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนั้นเล่าต่อค่ะ อยู่ตรงแถวถนนผดุงด้าวอ่ะเพื่อนๆฝั่งเดียวกันกับผดุงด้าวทางที่จะออกไปเจริญกรุงนะ ถ้าเกิดยังไม่ได้พาไปแล้วได้ไปอ่ะก็ไปแวะ จะมี2ร้านติดกัน เป็นข้าวต้มผักกาดดองอ่ะที่ลิศบอกอ่ะไม่รู้ร้านไหนอ่ะ นั่นแหละเจอแล้วร้านนี้แหละ ข้าวต้มปลานะคะแต่ว่าเป็นน้ำเหมือนแบบน้ำผักกาดดองอ่ะ แล้วผักกาดดองเขาจะเป็นแบบผักกาดอ่อนๆอ่ะเป็นใจมันอ่อนๆอ่ะอร่อยมาก <chuckles> เดี๋ยวถ้าได้ไปเดินอ่ะจะเข้าไปค่ะจะเข้าไปถ่ายให้ชมนะคะจะได้รู้พิกัดชัดๆ แต่หาไม่ยากนะคะหาไม่ยากอยู่ก่อนแยกเฉลิมบุรีนะแล้วก็ ถ้ามาทาง MRT วัดมังกรอ่ะเดินเข้าถนนแปลงนามไปก็ได้นะคะแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราจะเจอไอ้ซอย ไอ้ถนนผดุงด้าวนี่แหละ ข้ามไปนะคะถนนผดุงด้าวหรือว่าซอยเท็กซัสอ่ะเพื่อนๆเดินข้ามไปอ่ะเส้นตรงๆอ่ะนะคะตรงไปอีกนิดนึงอ่ะจะเจอก๋วยเตี๋ยวเป็ด อร่อยเพื่อนๆต้องลอง เป็ดเขานุ่มด้วย
ของประจำสีขาว ของป่าสีนี่แม่นบ่
เนี่ยจะเป็นสตรีทฟู้ดนะคะ จริงๆกรุงเทพอะ ถ้าเรารู้แหล่งกินนะมันไม่แพง พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดอะนะคะบางทีก็ดูคลิปวิดีโอลิศแล้วบอกเอ้ยถูกกว่าต่างจังหวัดอีกนะถ้าของกินอะไรพวกเนี้ยอาหารพวก ยิ่งในตลาดสดบางที่เนี่ยถูกมากเลย แถวบ้านลิศน่ะอนุสาวรีย์ชัยอะถูกนะคะผักผลไม้อะถูกและอร่อย บางที่เราจะเจอแบบถูกแต่ว่ามันกินไม่ได้มันเน่ามันอะไรใช่ไหมแต่เนี่ยริศไปซื้อมารอบสองเนี่ยแก้วมังกรเขาก็หวานนะ เปลือกบางเหมือนเดิม เดี๋ยวรอกินแอปเปิลก่อนค่ะ มะละกอนี่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบได้ใจมากนะคะซื้อ2รอบได้หวาน2รอบเลย ตลาดแถวบ้านริศอะตลาดนัดซอยโยธีอะค่ะตรงราชวิถี15นะคะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันกับโรงพยาบาลพระมงกุฎ ถ้าได้ไปนะตลาดเช้าพี่ๆเพื่อนๆแวะเข้าไปได้เลย ของกินถูกและอร่อยนะคะ เนี่ยในนี้เป็นฟู้ดคอร์ทของกินก็เยอะเดี๋ยวเดินเข้าไปค่ะ นี่นักท่องเที่ยวเขาก็พักโรงแรมพักโฮสเทลแถวนี้นะคะ อันนี้เป็นร้านส้มตำ นี่บรรยากาศวันนี้ทำไมมันอบอ้าวจังเลยอ่ะเพื่อนๆเมื่อเช้านะแบบเปิดระเบียงออกมาหน้าต่างเปิดระเบียงมาโอ้โหมันสดชื่นมาก ฟ้าเนี่ยเป็นสีฟ้าแบบสดใสมากเลยค่ะ แต่พอสักช่วงบ่ายช่วงสายๆมันเริ่ม อบอ้าวนะมันเริ่มร้อนมาก เมื่อคืนนี้บางคนนะคะที่ อยู่ญี่ปุ่นหรืออะไรนี่ก็คือขวัญผวากันนะคะ เห็นว่าจะมีสึนามินะคะแผ่นดินไหวอะไรเนี่ยลิก็ดูอยู่นะคะ เพราะว่ามีคนที่เป็นห่วงอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างคำทำนายในหนังสือการ์ตูนอะไรนั่นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะคะไหวแต่ว่าสั่นแบบไม่ได้ทำลายล้างแบบที่เขาเขียนเอาไว้นะ เราไม่ได้ชอบข่าวร้ายอะไรแบบนั้น นี่ตรงนี้แหละนั่งทานได้ ตรงนี้ที่เคยมานั่งกินค่ะ <laughs> อย่างเงี้ยกินนะคะโล่งๆอย่างเงี้ย มีพัดลมใหญ่ๆวันนั้นมากินไก่อบโอ่งไก่อบถังอ่ะเนี่ยอยู่ในเนี้ย เย็นด้วย แล้วก็ท่านไหนจะไปไอคอนสยามนะคะเดินออกทางเนี้ย มีเรือนะข้ามฝั่งไปอ่ะ ให้ดูนะคะมีอะไรกินบ้าง พวกยำต่างๆนะคะ ข้าวแกง โอ้แล้วก็หิวแล้วอะ เซตข้าวไข่เจียวต้มยำปลาหมึก เป็นพวกข้าวต้มกับต้มยำอะค่ะ ข้าวหน้าหมูตุ๋น ข้าวไข่ข้น ขาหมูนะคะ มันไก่ อันนี้เป็นเรื่องของปูค่ะ <laughs> มีพวกอะไรเมนูเกี่ยวกับปูนะคะ นี่ห้องน้ำอยู่ทางนี้ค่ะ เข้าในห้างก็ได้ แต่เข้าในห้างระวังเสียตังค์ <laughs> เสียตังค์เยอะ เอ้ย อันนี้เป็น เฮ้ย แขนงอ่ะ เดี๋ยว อยากกินอ่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูก่อน กินข้าวที่นี่แล้วค่อยไปเดินบรรทัดทองดีไหม อันนี้ไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ แช่ไว้ที่เคยแช่ไม่เป็นไร เนี่ยมีสุกี้นะคะ เกาเหลาแกงจืด 60 บาท ราคาน่ารักมาก มิตรภาพ ด้านซ้ายจะเป็นพวกเล็บอะ ทำเล็บ มีเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ ยำต่างๆ เอ้ย ร้านไก่ทอด ข้าวหน้าไก่อันเนี้ย ร้านนี้อร่อยนะ เนี่ย ไก่คาราเกะอะไรพวกเนี้ย มีข้าวซอยด้วย เมนูก๋วยเตี๋ยว เมนูต้มยำนะคะ เฮ้ย ต้มข่าไก่ ต้มแซ่บ มัสมั่นน่องไก่ มัสมั่นรวม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไก่ ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ เยอะมากอะ กินข้าวค่ะ ไปสั่งข้าวก่อน ออกทางนี้ให้ดูนิดหนึ่ง เนี่ยมีร้านเพนเล็บใช่ไหม มีพวกเสื้อผ้า มีตู้คีบตุ๊กตาด้วย <laughs> เนี่ย เสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ ได้ทั้งแบบว่าบรรยากาศแบบสมัยก่อนนะคะ เดินเส้นนอกๆ ร้านค้านอกๆ กับเดินมาทางนี้ก็จะได้ความเป็นตลาดสมัยใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึง น่ารักจัง โห น่ารักมากเลย ตัดใจเหอะ รู้สึกว่ามันจะหนักอ่ะ เรียกว่าร้านมิสเตอร์ไฮอยู่ไหน มิสเตอร์ไฮเขาขยับมาอยู่ทางนี้ค่ะเนี่ย ไก่อบถังนะคะ นี่มิสเตอร์ไฮ เฮ้ยมีอส่วนด้วย ผัดไทยกุ้งสด ของกินเยอะ เฉียบผัดไทยโคราช เดี๋ยวกินรากบัวนะคะ ให้หมดแล้วไปซื้ออีกขวดหนึ่ง หมูทอดขีดละ50 บาท ตู้ตุ๊กตาอีกแล้ว ทอมแอนเจอรี่น่ารักนะ เล่นไหม เขาขายด้วยนะเพื่อนๆ สินค้า180 บาท หาเรื่องอ่ะดิ เล่นอันหนึ่ง หาตังค์ก่อน แลกเหรียญคอน นี่หยอดลงไปแล้วกดปุ่ม อยู่ตรงนี้จะมีอะไร น่ารักอ่ะ <laughs> น่ารัก ไอตัวเล็กๆทำไมเราไม่เอาเนี่ย จะเอาแต่ตัวใหญ่ เนี่ยตัวนี้ก็น่ารักอะพี่ๆดู น่ารักมากเลยอ่ะ จะคีบได้ไหมอ่ะ ไม่เอาตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่ ไหวไหมเนี่ย ดูนะ <laughs> ให้เขาลงเอง ไม่มีแรงคีบเลยอ่ะ เลิกเถอะ <laughs> ไปกินข้าวกันเถอะ <laughs> ตู้มันไม่มีแรงคีบอ่ะ แต่ถ้าเล่นครบ180เมื่อไหร่นะ มันก็จะหนีบติดอ่ะ ปิดคลิปค่ะเพื่อนๆ กินข้าว <laughs> สบายใจแล้ว วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วโปะไข่เจียวใบหนึ่ง เขาโชว์หมูกรอบไว้อะ หมูกรอบเขาน่ากินมาก จานนี้90 บาทค่ะ จุกๆนะคะ ให้เยอะมาก